REVO SMART CAB ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทสนใจไหมสำหรับใครที่ตามหารถกระบะสวยเดิมโรงงานเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมคันนี้บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆ รีบมาชมคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับเซลเออีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนำในส่วนของรถกระบะแคปปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาฝากคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าได้รถมือเดียวป้ายแดงที่สำคัญ เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่าค่ะลูกค้านี่นะคะ กระจังหน้านะคะ โครเมียมตัดด้วยสีขาวนะคะทำให้รถสวยโดดเด่นค่ะลูกค้าแล้วก็นี่เลยนะคะ ได้ฟิล์มเดิมรอบคัน เป็นสีขาวเดิมโรงงานค่ะลูกค้าแล้วก็ยางนะคะน้องเอใส่ยางใหม่ให้เลยทั้งสี่เส้นค่ะ นี่นะคะ รถของเราตอนเข้ามาถึงปุ๊บนะคะ ตรวจเช็ค สามสิบ จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ค่ะลูกค้าสำหรับยางนะคะนี่เลยค่ะ เรามาดูกันว่ายางปีไหนค่ะลูกค้า เดี๋ยวดูให้นะคะว่าลูกค้าได้ยางปีไหน สำหรับคันนี้นะคะลูกค้า ปี สองพันยี่สิบสี่ เล็กมาก เขียนมา ดอกยางหนาๆค่ะลูกค้านะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ใต้ซุ้มล้อนะคะ สภาพเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยขยับค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของนะคะ ไฟเลี้ยว ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ รอบคันโดยรวมสวยนะคะ ลูกค้าฟิล์มไม่มีตำหนิเลย ไล่มารอบคันนะคะนี่ค่ะ เป็นตัว Z Edition ตัวยกสูงนั่นเองค่ะลูกค้าดูง่ายๆเลยนะคะคันไหนเป็นตัวเตี้ยตัวสูงก็จะมี โป่งตรงนี้ออกมานะคะ ถ้าเป็นตัวยกสูง ในส่วนของน้ำมันก็ดีเซล บี เจ็ด เลยค่ะ กันชนท้ายมีมาให้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆไม่มีบุบไม่มีชนค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะคะ สีเดิมรอบคันค่ะลูกค้าไล่มาเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ถือว่ารถสวยค่ะลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ ค้าขายพนักงานเงินเดือนชาวสวนออกได้หมดออกได้ทุกอาชีพ รับจ้างแทงปาล์มรับเหมานะคะอ่ะมาดูกันว่ารถคันนี้สวยเดิมขนาดไหนเขาดูกันยังไงวิธีดูรถเบื้องต้นนะคะ ตามเซลเอมาเลยค่ะ ง่ายๆเลยลูกค้าเอาจุดสำคัญก่อนพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมนะคะ ดึงเหมือนเดิมค่ะลูกค้าทุกคันที่มาถึงนะคะ ใครดูรถไม่เป็นมีทีมงานเป็นช่างนะคะ พาเข้ามาดูได้ค่ะลูกค้า นี่นะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ขอบประตูทุกด้านจะต้องเรียงตัวกลมสวยแบบนี้นะคะ เม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยว เพราะว่าเวลาประกบชิ้นส่วนด้านในกับหลังคานะคะ ลูกค้าสองแผ่นจะต้องตรงกันนะคะ ก็จะโค้งตรงกันแบบนี้ ไม่มีแน่นอนค่ะพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่ขายนะคะ หัวน็อตแผงประตูก็เดิมๆค่ะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปด้านซ้ายกันต่อเลยนะคะ ประตูเปิดกว้างนะคะ ลูกค้าขึ้นลงสะดวกสบายนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนต้องแหวกขึ้นนะคะ รุ่นใหม่ก็คือเปิดได้แบบนี้หมดแล้วนะคะ จากครอบครัวตัวเล็กตัวใหญ่ก็ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายค่ะ มาเม็ดอาร์คด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ อาร์คเดิมโรงงานนะคะ เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ หัวน็อตแผงประตูด้านซ้ายนะคะก็ไม่มีรอยขยับนะคะ นี่เลยค่ะเดิมๆกันเลยค่ะมาในส่วนของภายในต่อเลยค่ะลูกค้าในส่วนของตัวเบาะนะคะด้านหลัง เนียบมากลูกค้าไม่มีรอยขาดรอยเย็บคือแทบไม่ได้ใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็พื้นพรมด้านหลังค่ะลูกค้านี่เจ้าของเดิมดูแลดีขนาดไหนนะคะเรียกได้ว่าสองชั้นสามชั้นกันเลยทีเดียวค่ะด้านล่างลูกค้าดูพรมนะไม่มีเปื่อยไม่มีย่นไม่ต้องกลัวว่ารถจะพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะพรมด้านล่างสวยกิ๊กนะคะ ยางรองมาหนึ่งพรมหนึ่งชั้นยางอีกหนึ่งชั้นนะคะไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรอะไรเลยค่ะลูกค้าด้านหน้ามาพร้อมกับเบาะผ้านะคะคันนี้เป็นเบาะผ้าหนาๆนะคะเกียร์หกสปีด เล่มอ่าเรียกได้ว่านะคะ ครบมือนะคะลูกค้า เบาะหนาๆไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะคะสำเนาหน้าเล่มมีให้ดูได้นะคะใครอยากรู้ว่ารถกี่มือผ่านมากี่คนนะคะหน้าจอก็ได้ทัชสกรีนนะคะแอร์ manual แล้วก็ blue book นะคะก็คือ นี่ค่ะมีมาให้ครบเลยค่ะลูกค้า สบายใจได้เลยนะคะใครสนใจรถคันนี้นะคะเดี๋ยวตามไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะลูกค้า จุดสำคัญสุดเลยก็คือห้องเครื่องคานด้านหน้านะคะหัวน็อตทุกตัวของห้องเครื่องค่ะใครดูรถไม่เป็นก็ดูตามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะลูกค้า ประตูไอ้ฝากระโปรงรีโวนี่หนักมากทุกคน หนักมากนะคะทำมา มาที่หัวน็อตสามตัวด้านหน้าก่อนเลยค่ะแผงด้านหน้าสามตัวนี้สำคัญสุดนะคะรถชนมาโดนมานะคะสามตัวนี้ต้องโดนขยับก่อนนะคะแต่อันนี้ก็คือเกลียวน็อตไม่แตกนะคะลูกค้าเกลียวน็อตเดิมๆนะคะดูได้เลย ไม่รอยเคลือบเดิมโรงงานนะคะหัวน็อตเกลียวไม่แตกก็คือดูจากคานด้านหน้าได้เลยค่ะตรงเนี้ย เกลียวน็อตนะคะไม่มีรอยแตกเคลือบเดิมโรงงานนะคะคานด้านหน้าก็สวยรหัสคานตัว L ตัว R ยังอยู่ครบนะคะในส่วนของห้องเครื่องเราทำอะไรให้บ้างนะคะรถคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะเช็คแบตเตอรี่ให้แล้วค่ะแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะคะหัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหน้านะคะไม่มีรอยขยับเช่นกันค่ะได้ฝากระโปรงเดิมแน่นอนแล้วก็แผ่นเพจค่ะลูกค้าแผ่นเพจหมายเลขเครื่องหมายเลขคัทรีนะคะจะต้องตรงกันนะคะไม่มีรอยตอกรอยงัดรอยสวมใหม่นะคะลูกค้าเพราะว่าถ้าไปโอนมันผิดกฎหมายนะคะรถผิดแต่ของเราก็คือไม่มีการสวมซากแต่อย่างใดนะคะ รถเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ หนึ่งหมื่น กิโลค่ะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะก็คือเอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะคะ โดยรวมรอบคันบอกเลยว่ารถคันนี้สวยใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถยกหูหาน้องเอได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด เบอร์นี้แอดกันมาได้ขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะเพราะว่าน้องเอนะคะถ่ายรูปไว้หมดทุกมุมหัวน็อตทุกตัวนะคะโทรตามเบอร์ที่แจ้งได้เลยค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด ปรึกษาเอกสารปรึกษาเงินดาวปรึกษายอดผ่อนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะถูกใจก็จัดนะคะ ไม่โอเคก็ผ่านนะคะไม่มีอะไรมากซื้อขายกันแบบแฟร์ๆนะคะไม่ชอบบังคับจิตใจใครค่ะใครอยากได้นะคะในส่วนของเงื่อนไขรายละเอียดเงินดาวน์ยอดผ่อนนะคะก็ยกหูกันมาได้นะคะสำหรับนะคะรถของเราแจ้งโปรโมชั่นสักนิดนึงค่ะใครที่ออกรถกับน้องเอเดือนนี้นะคะลูกค้านะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยค่ะสามารถมาออกรถกับเซลเอได้หมดเลยนะคะเตรียมเอกสารให้ครบไม่สะดวกมาเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารไปเซ็นให้ถึงบ้านหรือที่ทำงานลูกค้านัดวันได้เลยเอกสารครบนะคะสามวันอนุมัติถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถน้องเอมีบริการส่งรถให้ค่ะเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะลูกค้าเกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดยางแตกรถยกรถสไลด์ มียี่สิบสี่ชั่วโมงให้ลูกค้าหนึ่งปีค่ะไม่ว่าจะไปเกิดเหตุที่ไหนลูกค้ายกหูได้เลยค่ะทุกจังหวัดนะคะจะมีเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งเลยค่ะคอยวิ่งช่วยเหลือลูกค้าทุกจังหวัดเลยนะคะน้ำมันหมดกุญแจติดในรถยางแตกรถยกรถสไลด์สตาร์ทไม่ติดนะคะยกหูได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสนใจรถคันนี้นะคะประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ค่ะลูกค้าไว้ใจเซลเอนะคะลองทักมาคุยลองทักมาสอบถามกันก่อนของน้องเอออกง่ายค่ะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพค่ะค้าขายพนักงานเงินเดือนชาวสวนนะคะเอกสารก็ขึ้นอยู่กับอาชีพที่ลูกค้าทำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวสวนนะคะก็ใช้เอกสารสวนสำเนาโฉนดสปกสมุดเกษตรกรเล่มเขียวถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนก็หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปแล้วก็ statement ที่เงินเดือนเข้าทะเบียนบ้านบัตรประชาชนหลักๆมีอยู่แค่สี่อย่างเลยลูกค้าไม่ยากใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่า อ่าอยากจะปรึกษาอะไรนะคะก็ปรึกษากันเข้ามาได้ไม่มีประวัติก็สามารถทักมาคุยได้นะคะโทรตรงได้เลยค่ะคุยง่ายใจดีนะคะออกได้ทุกจังหวัดนะคะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงเสรีไทยรถสวยนึกถึงเซลเอโทรกันเข้ามาก่อนที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เซลเอด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ